ง่ายกว่าที่คิดเลย
ก็ได้นับยกแรกครับ
อืมลูกนั้นจังหวะที่ได้นับนี่เราเป็นลูกซ้อมเลยไหมหรือว่า
ก็ลูกซ้อมฮุกฮุกขวาครับ
ลูกขวานี่คือเป็นลูกซ้อมมาจากค่ายเลย
ครับ
คิดไหมว่าเกมมันจะง่ายกว่ามันมันจะง่ายกว่าที่คิดคิดคิดมาหรือเปล่า
ก็ไม่คิดแล้วว่าจะง่ายครับ
อืมเราวางเกมวางแผนมาสู้สู้กับเขายังไง
ก็ตั้งใจจะเอาน็อกครับเพราะมีรางวัลหลายอย่างแต่เอาน็อกไม่ได้ครับ
อืม อ๋อเรา
และเราก็ไม่กล้าประมาทด้วยครับ
อ๋อเพราะอย่างที่ทราบเลยว่ารอบนี้ทัวร์นาเมนต์นี้ฝรั่งเก่งๆหลายคนแต่วันนี้ดูเขาทำอะไรเราไม่ได้เลยหลังจากที่เราได้นับ
ใช่ครับ ครับ ก็เป็นเพราะว่าเราได้นับแล้วเข้าทางเราพอดีต่อยง่ายขึ้นครับ
อืม พอได้งับมันก็ต่อยง่ายขึ้นนะได้นับตั้งแต่ยกแรกเลย
ใช่ครับ ครับผม
ทำให้สองยกที่เหลือนี่เราก็สบายๆเลย
ครับ
ถ้าไม่ได้นับลูกนั้นนี่เราจะสู้ในรูปแบบไหนครับ
ก็มันต้องแลกครับเพราะมวยสามยก
อืม
จังหวะได้นับมันก็อะไรก็สบายไปหน่อยครับ
เออก็คือได้นับเราก็ไม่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 ประมาทก็เน้นป้องกันตัวเพราะว่าเดี๋ยวพลาดมาก็เสียของอีก
ใช่ครับ ครับ ครับ
วันนี้โดยรวมพอใจผลงานไหม
ก็ยังก็พอใจดีครับเพราะว่าเราก็เพิ่งศึกมาด้วยครับยังซ้อมได้ไม่
อืม อืม หลังจากที่เราชกไฟต์ล่าสุดที่ชนะน็อกยกแรกใช่ไหม
เท่าไหร่ ครับ
แล้วก็ไปไปบวชกี่เดือนครับที่เราหยุดไป
ครับไปบวช ก็เดือนหนึ่งพอดีครับแล้วก็เริ่มเข้าซ้อมครับ
อืมแล้วแล้วร่างกายมันเป็นไงจากที่บวชกลับไป
ก็หยุดมาเดือนหนึ่งแล้วก็ เข้าซ้อมได้สิบวันมันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวก็
แต่ว่าไฟ
เร่งได้ไม่เท่าไหร่ครับ
ไฟหน้าน่าจะดีกว่านี้นะเพราะว่ากลับมาหายใจไฟหนึ่งแล้วเป็นไงกลับมาหายใจไฟแล้วร่างกาย
ก็ไฟหน้าดีนอนครับ ก็ดีครับดีครับนัดแรกได้เจอฝรั่งก่อนครับก็
อืมเป็นความโชคดีได้เจอฝรั่งถ้าเจอเพชรดำยอดธงไอ้ธงน้อยก็น่าจะเหนื่อยหน่อย
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นความโชคดีได้เจอฝรั่งก็ทำให้มีแต้มตุนไว้ก่อน
ครับ
แต่ว่าชุดหลังๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผม
วันนี้พอใจผลงานมากน้อยแค่ไหน
ก็พอใจครับก็ไฟต์ต่อไปก็น่าจะเจอสมิงเดชครับก็จะซ้อมให้เต็มที่
พอเจอคนไทยแล้วเนี่ยความกังวลกดดันเรามีบ้างไหม
มันก็คนไทยมันก็ดีกว่าต่างชาติครับเราก็ต้องซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับ
อืมอย่างที่อย่างที่ที่รู้ดีว่ากระดูกการผัดมวยของของคนไทยดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ในมวยรอบนี้เราคิดว่าใครที่ว่าดูแล้วน่าจะสู้ยากที่สุด
ก็ ก็ผมว่ายากทุกตัวครับเพราะว่าแต่ละคนสมิงเดชก็ต่อยยากครับ
อืม อืม
ทรงเดียวกันเพชรดำก็ทรงเดียวกัน ไม่เคยดีครับ
แล้วถ้าได้เจอกับธงน้อยเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ธงน้อยครับเพื่อนกันครับ
เพราะในแนวโอกาสข้างหน้าถ้าเกิดได้เจอกันก็คงต้องต่อย
ถ้าได้เจอกันก็ก็ต้องต่อยครับเพราะว่าทางคนต่างมีใช่อย่าง
ทางมวย ต่างต่างมีหน้าที่ก็ทำหน้าที่
มีหน้าที่ครับใช่ครับ
บนเวทีแต่ว่าเป็น
ครับเพื่อนกันไปที่หลังครับ
แฟนๆหลายคนกลัวว่าจะต่อยกันไม่เต็มที่เรายืนยันหน่อยได้ไหม
โอ้สามล้านพี่
อืม
มันไม่ใช่เงินพันสองพันครับ
คือว่าสาม
ผมว่าทุกคนก็ต้องเต็มที่แน่นอนอยู่แล้ว
สามล้านเพื่อนก็เพื่อนเถอะว่ากันทีหลังบนเวทีทำหน้าที่ก่อน
ใช่ครับ แล้ว ถ้าได้เจอกันคงเจอกันนัดตัดเชือกประมาณนี้ครับไม่น่าถ้าต่างคนต่างชนะนะครับเข้ารอบลึกก็
อืม
ก็มันอยู่คนละกรุ๊ปพอดีครับ
อืมอยู่กันกูพอดีน่าจะ
ถ้าจะเจอคงจะเจอนัดตัดเชือก
น่าตัดเชือก
หรือว่าถ้านัดชิงครับ
ใครหลุดก็คือมันคงไม่ได้เจอกัน
ครับและอีกอย่างนัดตัดเชือกใครๆก็อยากเข้าชิงครับเป็นไปไม่ได้ครับที่จะต่อยแบบไม่เต็มที่ครับ
เรายืนยันว่าสู้กันเต็มที่เพื่อนไว้ที่หลังเงินสามล้านใส่ไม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 ่มองหน้าเลย
ครับผม ครับ ใช่ครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเป็นใจด้วยครับก็วันนี้ก็ทำสำเร็จเก็บแต้มนะครับ ก็ ไฟต์หน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ด้วยครับ
มวยพักยก หนึ่งหนึ่งแปด rate ราคาดีที่สุดในตอนนี้ ออกตัวได้ทุกยก มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกสิ้นเดือน ระบบ auto เล่นง่าย add ไลน์ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด